เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้คุณก็ยังอยู่กันในด่านของ Fighting Legend Goku หรือ Goku UI ในตำนานนั่นเองนะในรูปแบบของ Burst Mode นั่นเองนะก็กลับมาลงกันอีกครั้งนะฮะหลังจากที่เราลงกันด้วยของคูลเลอร์ตัวร้ายสีฟ้าไปแล้วใช่ไหมก็หลายๆคนก็น่าอาจจะไม่มีคูเหล็กไม่มีฟีดไม่มีอะไรนะไอ้โจเซลไม่มี17อะไรต่างๆ ก็เปลี่ยนทีมอื่นเล่นกันก็ได้เช่นกันนะก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งทีมที่เล่นได้ง่ายมากๆเช่นกันนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูเลยกันนะฮะเริ่มกันที่การเลือกนะฮะก็แน่นอนว่าจากเดิมเนี่ยเราลงกันเป็น Target Goku ใช่ไหมฮะทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็น Water Rival นั่นเองก็คือตัวร้ายกลับใจนะจากเดิมที่เราเล่นสีฟ้าเราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะก็จะได้คะแนนตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแทนนั่นเองก็ลดตรงนี้ 50 นะฮะแล้วก็จากเดิมเนี่ยเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ลดลงมา 50 แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกทีเป็น 110 ก็เหมือนกับคะแนนตรงนั้นก็จะมาทบกันนั่นเองแล้วก็เพื่อความเล่นสบายนะในจุดอื่นๆ ก็จะเลือกเหมือนเดิมเลยนั่นเองก็ใครสงสัยก็สามารถแคปไปดูก็ได้นะผมจะเลื่อนให้อย่างช้าๆกันเลยก็แล้วกันนะฮะก็อะไรต่างๆก็จะเหมือนคลิปที่แล้วนั่นเองนะสำหรับใครที่ดูไปแล้วก็สามารถข้ามตรงนี้ไปเลยก็เช่นกันนั่นเองนะส่วนจุดที่จะปรับเลยนะฮะก็จะเป็นเรื่องของเลือดนั่นเองจากเดิมเนี่ยเราจะเลือกเลือดที่ 40%ใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็น 10%นะเพราะเราลดคะแนนมาทำให้เราเล่นได้อย่างสบายนั่นเองนะก็เล่นได้ง่ายมากขึ้นเพราะเลือดมันน้อยลงนั่นเองนะที่เหลือก็จะเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับ หน้าตาทีมที่จัดมาก็จะประมาณนี้นะเป็นการใช้พิกโกโลนั่นเองนะตะลุงตัวเขียวของเราอีกแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแบกที่สุดเลยนั่นเองนะเพราะว่าทำ damage ได้ทนมือทนเท้าในด่านได้ทำทุกอย่างเลยนั่นเองนะสองไม้ตายได้ทำให้เราเล่นอย่างปลอดภัยนั่นเองครับถือว่าเป็นตัวละครที่ ECA มาได้โคตรดีในช่วงพิกโกโล Day ตอนนี้เลยนั่นเองนะ <laughs> พิกโกโล Day นะฮะก็ส่วนในของทีมนะฮะก็หยิบปลาดุกมานะเพราะว่าปลาดุกเป็นคู่หูที่เล่นได้โอเคกับพิกโกโลนะเพราะว่ามีลิงก์ Shocking Speed ที่เล่นได้ง่ายแล้วก็ลิงก์ Cold Judgment ที่ทำให้พิกโกโลมันถึกนั่นเองนะครับแล้วก็หยิบท่านบิลส์มาเพราะว่าบิลส์เนี่ยเองก็มีการต่อสู้กับ UI ได้ดีเพราะว่าโจมตีทะลุสีแล้วก็ ชนะทางของตัว UI ที่เป็นเหลียวแบบ God แล้วก็มี Shocking Speed ทำให้มันเล่นได้ง่ายกับพิกโกโลนั่นเองนะแต่จริงๆก็ไม่ใช่ตัวที่ดีเท่าไหร่ก็ถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าก็หยิบมา <laughs> ก็ดีมากกว่าด้วยนั่นเองนะฮะ17นะฮะก็เป็นตัวละครที่โอเคนะเพราะว่ามันเป็น support ที่ดีมากๆแต่จุดที่น่าเสียดายของ 17 เลยก็คือในเซิร์ฟ GB ของเรานั้นยังไม่ได้รับการ ECA แบบเซิร์ฟ JP นั่นเองนะซึ่งก็กว่าจะได้ ECA ก็เดือนหน้าที่เป็นกิจกรรมที่เราจะเจอกับ Super 17 นั่นเองก็ถือว่าน่าเสียดายนิดนึงแต่ก็เอามาเล่นได้นั่นเองนะซึ่งถ้า ECA ในเซิร์ฟ JP ก็จะเล่นได้ง่าย GB อาจจะลำบากนิดนึงต้องมารอเลือดน้อยถึงจะเล่นได้นะแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าไอ้หมอนี่มันแข็งแกร่งแล้วก็หยิบมาเล่นได้ดีมากๆเลยนั่นเองเป็น support ที่ดีตัวต่อมาฮะเทนชินฮังนะก็ถือว่าเป็นคู่หูที่ดีมากๆกับพิกโกโลนะเพราะว่ามีลิงก์ที่เข้ากับพิกโกโลได้ถึง4ลิงก์เอ้ย3 4ลิงก์ถูกแล้วมี Experience Fighter นะที่ทำให้พิกโกโลตีแรงขึ้นมี Cold Judgment ที่ทำให้พิกถึกขึ้นแล้วก็มี Z Fighter ที่ทำให้พิกตีแรงขึ้นเองก็กรณีเดียวกับหยำฉานะฮะทำให้มันตีแรงมากเป็นคู่หูที่ดีมากๆเลย เบจิต้านะฮะก็ถือว่าเป็นตัวละครเปลี่ยนบอลที่ดีแล้วก็ support ทีมสีเหลืองได้ดีมากๆเลยเช่นกันเองก็ถือว่าหยิบมาประมาณนี้ใครอยากเปลี่ยนอะไรก็ผมก็จะคงแนะนำให้เปลี่ยนอย่างบิลส์เอาไปใส่เป็นเบหรือว่าใครมีเบไอ้นี่เอามาใส่เล่นได้แบบกุ้มกลิ่มเพราะว่าเล่นง่ายมีคีย์ติดตัวให้ทำให้มันเล่นง่ายนั่นเองนะก็เอามาเป็นบิลส์แล้วกันไม่รู้จะหยิบอะไรละ ประมาณนี้นะฮะก็ไปลุยกันเลย ทีมในการเล่นก็อย่างที่ผมบอกฮะจัด role ก็ให้พิกได้ยืนกับปลาดุกแล้วก็พิกได้ยืนกับเทนชินฮังขอแค่แยก role กันแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนั่นเองป่ะลุยกันเลยนะก็บอกกันเลยว่าทีมนี้มันง่ายมากๆถึงแม้ว่าจุดอ่อนใหญ่ของทีมนี้ก็คือพ่ายแพ้ต่อ UI แดงนะแต่ว่าด้วยความที่พิกโกโลเราสามารถมองเห็นไม้ตายได้ มันก็จะทำให้เราสามารถหลบไม้ตายได้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าเล่นได้ง่ายพอตัวเลยนั่นเองมา เปิดมาพลิกแยก role กันได้ดีนะแต่ว่าคู่หูนั้นอยู่ด้วยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็จะเอาเป็นว่า อ๋อแข้งหน้าเราโดนไม้ตายนะผมก็จะเอาเบไปรับกันแล้วกันอ่ะเปิดให้ดูกันอีกรอบนะฮะว่าพิกโกโลเปิดมามี defense อยู่ที่130,000นะแต่ถ้าได้ยืนคู่กับเทนจินฮังเนี่ยที่มีลิงก์ Z Fighter แล้วก็โคจักเมนเนี่ย defense ก็จะดีขึ้นไป170,000เลยนั่นเองผมก็จะขอเอาเทนชินฮังออกไปแล้วกันเพราะว่าจะให้เทนชินฮังไปยืนกับพิกโกโลของผมใน role ถัดไปนั่นเองอ่ะให้เบตีไปเลยแบบสบายแบบกุ้มกริ่มนะ damage หนักๆไปหน่อยให้เบแบกทีมไป อ่ะพิกโกโล ตอนนี้เลือดเยอะอยู่พิกก็ยังถือว่าอย่างน้อยพิกก็อาจจะเบิ้ลไม้ตายให้เราด้วยนั่นเองนะ อ่ะเอาเบไปโดนไม้ตายแล้วแรกๆก็โดนไม้ตายไม่ค่อยเจ็บนะเบ damage ที่3ล้านนะ support ดีๆโดนไปโดนไม้ตายแรกๆก็ถือว่าไม่เจ็บนะเพราะว่าเบนี่ถือว่าเป็นตัวละครที่ได้รับการ EZA ในยุคสมัยใหม่นะถือว่าโอเคอยู่ อ่ะพิกฮะ damage 5ล้าน5นะแปลว่าตัวเพื่อนเนี่ยใส่ link attack มาเยอะอยู่ไอพวก skill off attack ก็ damage ก็จะแรงกว่าตัวผมไม่เบิ้ลเป็นไม้ตายก็ทำให้ stack defense มันน้อยนิดนึงเบิ้ลไม้ตายสักทีไหมไม่เบิ้ลนะ ส่วนเทนจินฮังนี่ถ้ายิงไม้ตายก็ชนะไปแล้วนะซึ่งตัวเราก็ไม่ติดเป็นไม้ตาย <laughs> น่าจะได้นิดนึงโอเค เอาพิกโกโลของเรานะฮะยืนใน role หลักไปเลยนะ ตอนนี้ defense อยู่ที่180,000นะเพราะว่าได้ support จาก 17 มานั่นเองมายิงไม่ตายไปเลย น่าเสียดาย 17 ไม่ EZA ถ้า 17 EZA เนี่ยเราจะจบอย่างง่ายเลยพิกโกโลนะอ่ะต่อกันที่เรื่อง trick ในการเล่นต่อนะ ก็การ stack defense ของพิกโกโลนี่ผมแนะนำว่า stack ไปสักประมาณ 3-4 แสนแค่นั้นก็แปลงร่างพิกโกโลไปเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าพิกโกโลพอแปลงร่างเนี่ยก็จะมีโอกาส crit ที่สูง มีโอกาสเบิ้ลที่สูงมากกว่านั่นเองก็จะทำให้เราจบด่านนี้ได้ไวมากๆเลยนั่นเอง มา โบนไม้ตายข้างหลังนะฮะผมก็จะเอาไอ้ปลาดุกยิงไม้ตายปลาดุกไป แล้วก็พิกตอนนี้ลิงก์เต็มนะฮะตอนนี้ defense stack ไป1ทีมีลิงก์โคจักเมน defense ดีดไปที่203,000แล้วก็สัก 3-4 แสนเราก็เต็มตัวแปลงร่างพิกโกโลไปเลยให้มันจบด่านอย่างไวๆปลาดุกก็จะ damage เบาๆหน่อยนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เอามาแค่ยืนลิงก์กับพิกโกโลให้มันพิกโกโลมันถึกขึ้นมามากๆแค่นั้นเอง damage แบบกุ้มกลิ่มนะยังอุตส่าห์เบิ้ลให้ด้วยนะถ้าติด crit ก็ทำ damage ได้ล้าน2ล้านเบาๆนะถือว่าไม่ได้คาดหวังนะเพราะตัวแบกจริงของเราอยู่ที่พิกโกโลที่มีทั้งการเบิ้ลการทำ damage การยืนทนอะไรต่างๆ ก็การส่องไม้ตาย ถือว่าเป็นตัวละครที่ EZA มาคุ้มจริงๆนะช่วงพิกโกโล Day ที่ผ่านมานี่นับถือเลยนะ ทั้งพิกส้มที่กลับมาไอพิกศึกชิง ไอพิก EZA ถือว่าโอ้ครบเครื่องสุดๆจริงๆเลย ใครสงสัยว่าแข็งแกร่งขนาดไหนในการเล่นแบบ full stream ของเจ้าพิกโกโลก็สามารถเข้าดูในช่องเราได้นะ เพราะว่าผมก็ทำรีวิวไว้แล้วนะ สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะในช่องนะจ๊ะอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะ <laughs> ขายของกันนิดนึงนะโอเคมา ตอนนี้พิกโกโลเรามีลิงก์แบบเบิ่มๆแล้วก็ support defense อยู่ที่300,000แล้วก็ลิงก์แบบเบิ่มๆคือลือเลยมาจัดไปไม่โดนไม้ตายตรงนี้ก็สบายนะเอาพิกโกโลมาไว้ตรงกลางเลยก็แล้วกัน จัดไป แน่17นี่เสียดายต้องรอเดือนหน้าแล้วนะกว่าเซิร์ฟ GB จะได้ EZA ก็ถือว่าเป็น support ที่ดีนะก็รอ EZA แล้วกันจะได้ทำคลิปรีวิวด้วยมาเทนชินทาง damage แบบ3ล้านน่ารัก ถือว่าเป็นตัวรองตู้ที่ยุคสมัย 2-3 ปีที่แล้วแต่เอามาเล่นผมเอามาเล่นบ่อยนะเพราะว่าทั้ง SBR อะไรต่างๆที่แบบว่าพวกจอมันบูอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบมาใช้บ่อยมากๆเลยถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากเลย เบิ้ลไม้ตายเบิ้ลไม้ตายนะก็แจ่มแหลมไปเลยก็ตอนนี้ defense น่าจะ300,000แล้วละขออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันเอาสักร่าง God เราน่าจะได้แปลงร่างละ โอเคเบิ้ล 2-3 ทีนะอาจจะไม่ได้ตีแรงระดับคูเลอร์นะคูเลอร์ที่มันตี 6-7 ล้านนะแต่ตีบ่อยก็ถือว่าแจ่มแหลมโคตรละ โอเคมาท่านบิรุสโอเคตรงนี้ผมก็เอาพิกโกโลไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าโดนไม้ตายก็ไม่เจ็บยังไงล่ะเก็บบอลลูกเดียวพอ อ๋ออีกอย่างหนึ่งข้อดีของบิลส์นะเพราะเจอเรียมออกอตบิลมาเปลี่ยนบอลให้ด้วยนะจ๊ะแต่ข้อเสียบิลเนี่ยฮะ ประมาณนี้แหละบิลส์ประมาณนั้นคือแบบเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าคาดหวังในการเล่นเท่าไหร่อาจจะเพราะเรา 55% แต่ผมคิดว่าคงต้องรอสักวันนะที่ว่าบิลส์ของเราจะ EZA นะถ้าบิลส์ EZA เนี่ยก็คงจะเก่งมากกว่านี้ มากกว่านี้แหละ น่ารำคาญนะตัวละครที่โดนสกิดแล้วก็เพิ่ม Attack Defense แค่ใน turn นะถ้ามันเพิ่มแบบสัก 3-4 turn หรือเพิ่มถาวรไปเลยจะดีมากกว่าคงต้องรอวันที่ท่านบิล EZA นะตัวแดง EZA แล้วแท้ๆนะก็น่าจะเอาตัวนี้เป็น EZA ด้วยน่าเสียดายนิดนึง แต่ EZA ไปจะกลับมายืนเล่นหรือเปล่าทีมก็ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ ลืมดู defense พิกนะแต่ตอนนี้พิกโกโลก็โดนโจมตีไม่เจ็บละเราจะ stack ไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะอย่างที่บอกว่าผมจะไปแปลงร่างในตอนช่วงร่าง God แล้วกันถ้า defense ถึง 400,000 ก็จะแปลงร่างเลย โอเคปลาดุกโดนตีก็ไม่เจ็บส่วนท่านบิลส์เนี่ยเรียกได้ว่าดอกแรกนี้เจ็บแน่นอนนะเพราะ defense นี่ต้อง 70,000 นะโอ้โห defense สูงสุดๆเลยนะท่านเทพทำลายรางของเรา ตีเข้าไป damage สุดยอดโดนสกิดดอกแรกโอ้เจ็บ damage ทะยานขึ้นมาเป็น2ล้านเลยนะฮะโอ้หรือว่า damage เนี่ย สูงพอกับตัวรองตู้เลย <laughs> สูงพอกับตัวรองตู้อย่างเทชิทางกูเลยวะ มาตอนนี้ defense อยู่ที่ 300,000นะก็ stack ต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะก็เอาตรงนี้นิดนึง ให้เบได้ยิงไม้ตายหน่อยเพราะว่าเบเนี่ยถือว่าเป็น support ที่แจ่ม พลาดไปแล้วเก็บบอลไม่ครบไม่เป็นไรพิกโกโลเบิ้ลแป๊บๆนี่ก็ตายแล้วล่ะถ้ามันเบิ้ลนะ ถือว่าเลือดเยอะกว่าทีมคูลเลอร์ด้วยนะเพราะว่าทั้งทีมเนี่ยมันติด Worthy Level หมดเลยก็เป็น lead 170 ทั้งทีมเลยมันจะต่างกับคูลเลอร์ที่บางตัวมันติด lead 120นะความสมประกอบของทีมก็เลยจะไม่เทียบเท่าอันนี้ โอเคเบิ้ลอีกสักครั้งเป็นไม้ตายแจ่มไปเลย damage 5 ล้านนะฮะเบิ้ล2ทีแล้วก็ support ดีเลย ก็จะตายไวถ้าติด cri อีก ไวอย่างที่เราบอกเลยเห็นไหม มาตอนนี้มี support ตรงไหนโดนไหมตายโดนไหมมาโดนข้างหน้าก็เอาพิกไปรับสิครับหมดเลยตอนนี้ defense อยู่ที่ 560,000นะเพราะฉะนั้นผมแปลงร่างเลยแล้วกันเพื่อเพิ่มระยะเวลาในการจบให้มันไวมากขึ้นนะตอนนี้ defense ก็พอแล้วถือว่าทนด่านนี้ได้อย่างสบายแล้วนั่นเอง ไปเลยพิกโกโลคุง Dokkan Mode นะฮะก็แน่นอนว่าใช้ดีที่สุดก็คือใช้ในช่วง UI แดงนะก็จะทำให้ เราจบได้ไวหน่อยตัวยิงก็เป็นพิกนั่นแหละถ้าพิกติด cri ก็จะจบได้ไวเลยตอนนี้เลือดเต็มๆก็มีโอกาส cri 40% แล้วก็โอกาสเบิ้ลแบบ Great Chain ที่ 70 ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยก็แล้วกันนะ แจมแรงไปเลยที่ยังติดนะถ้าเบิ้ล3ที damage 6ล้านก็ไวนะก็ถือว่าไวเลยแต่ติด cri จะดีที่สุด cri หน่อยลูก cri เถอะลูก เห็นไหม cri เบิ้ลครั้งที่3เบิ้ลเป็นไม้ตายน่าเสียดายนิดนึง แต่ถ้าเนี่ยถ้าแทบตายแล้วถือว่าไวโคตรๆเลยเพราะว่าเลือดมันน้อยด้วย เอาแค่ผ่านนะผมบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาแต้มเยอะแล้วกันเพราะเอาแต้มเยอะไปเพลงก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ตอนนี้ผมว่าเพลงที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเพลง UI ตอนนี้แหละแจ่มที่สุดแล้วแต้มผมยังไม่ได้แลกสักเพลงเลยเนี่ย <laughs> แต่ UI เนี่ยน่าจะแลกอะไรอย่างที่บอกนะว่าเพลงมันดูดีที่สุดแล้วในขณะนี้ รอเป็นเพลงโกคูไคโอเคนแล้วกันไคโอแดงนี่ชอบมากไคโอในศึกจักรวาลผมชอบเพลงภาคหนังเสือ damage 1.5 ล้านนะพอๆกับบิลส์เลย <laughs> แหมแต่ถ้า EZA มาแกก็เก่งกว่าบิลส์แหละ17ฉันประทับใจในการ EZA ของแกมาก มาไอหมอนี่ของเราตอนนี้ defense อยู่ที่ 440,000 นะเพราะนั้นแปลงร่างเลย แล้วก็ทำ damage แบบเบิ่มๆได้เลย โอเคแจ่มๆไปบิลส์นะยิงไม่ตายยากนิดนึงนะต้องเอาพิกโกโลไว้ตรงกลาง สักวันแหละบิลส์ก็คงจะเก่งสักวันสักวัน defense น้อยชิบหาย <laughs> 70,000น่าประทับใจมากโดนสกิลแล้วถึงจะดีดด้วยนะ defense มา6 ล้านนะเพราะยิงข้างเทชินห่างถ้าเบิ้ลสัก2ทีนี่บอกเลยโกนี่ก็ ตุยตุยแน่นอนไอหมอนี่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น โอเคตายเลยนะติด cri แข็งแกร่งจริงๆนะพิกโกโลตัวนี้คุ้มจริงๆ มาโดนไม้ตายตรงไหน2ไม้ตายใช่ไหมจับๆหน่อยนี่โดนไม้ตายข้างหลังนะโอเคเอาเบไปโดนเลยเพราะว่าเบทนไม้ตายของเจ้านี้ได้อยู่ละ ปลาดุกไม่ต้องยิงไม้ตายแล้วกันปลาดุกยืนเฉยๆไปลูกนะ damage ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ด้วยเอามาแค่ลิงก์แค่นั้นเองไป เบนุกไปแจมๆพิกโกโลนี่เบิ้ลทั้ง2-3ทีก็ตายแล้วเบิ้ลไปเลยเบิ้ล3ทีติด cri 40% เลยนะเลือดเต็มตอนนี้ถือว่าแจมแหลมสุดๆขอแจมๆหน่อยเบิ้มๆมาไม่คิดเลยนะ 40% เลยนะ6 ล้านละเพราะว่าเป็น massive ไง massively damage ก็เลยสูงไปหน่อย ใช้ได้ใช้ได้ขอเบิ้ลสัก3ทีนะแจมๆ cri ด้วย cri หน่อยcri อีกทีไม่เบิ้ลไปไม่ตาย <laughs> น่าเสียดายแต่ก็ต่อไปครึ่งหลอดแล้ว turn หน้าก็เก็บบอลสีเยอะๆหน่อยแล้วก็เต็ม Dokkan Mode ใน UI แดงแล้วก็จะจบได้อย่างไวเพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสีม่วงไอ้สีเหลืองมันชนะทางมันก็จะจบได้อย่างง่ายหน่อย โอเคเบ damage 3 ล้านคุ้มกริ่มแล้วนะถือว่า damage แต่ละตัวรวมๆกันนี่เยอะกว่าตอนเราเล่นคูลเลอร์ทั้งหมดเลยนะ แถมเบนี่ทนมือทนเท้าได้ดีเลย จัดมายิงไม้ตายมาโชว์หน่อยสิเบลูกรักนะ EZA ยุคสมัยใหม่ จัดมาขอมาสักหนึ่งหมัดซิเอาสัก100,000ได้ไหม100,000จริงด้วย <laughs> มาจัดไปพิโกโล โอเคบอลสีนิดนึงขอหนึ่งสีงามๆตรงนี้ โอเคแจ่มเลยรอบหน้าก็จะยิง Dokkan Mode แล้วก็จะเอาเป็นพิกโกโลนั่นแหละเป็นตัวยิง6 ล้านเลยนะตัวละเราเพราะว่ายืนเพราะได้ link damage เยอะไงเหมือนในกรณีหยำฉานะที่ผมหยิบหยำฉามาแล้วก็เอาเจ้าพิกมาเป็นคู่หูอะเพราะว่ามาได้ link Z Fighter ด้วยเอ้า 70% ไอ้บ้าเอ้ย มึงทำอะไรลงไปโอกาส 70% ในการเบิ้ลไม้ตายไอ้บ้าเอ้ยเลือกเยอะ อ๋อเลือดมันต่ำกว่า 77% ใช่ไหมแหม อย่าเพิ่งไปว่ามันนะ โอเคมา turn นี้ก็เรียกได้ว่าเสี่ยงตายนะถ้าโดนไม้ตายตรงอื่นที่ไม่ใช่ข้างหน้านะโดนตรงไหนโอเคโดนข้างหน้างั้นก็สบาย จัดไปเลย Dokkan Mode ชิวๆนะตอนนี้ defense อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 460,000นะก็สบายไม่มี support ไว้ลืมยิงไม่ตายบอกขอโทษ <laughs> ขอโทษนะฉันลืมยิงไม่ตายให้แกนะบดุกแต่ไม่เป็นไรพิกโลเนี่ยเบิ้ล cri ก็ตายแล้ว มาจัดไป Dokkan Mode 3 2 1 7 ทีแบบงามๆอย่าเร็วเกินไปกดไม่ทัน นั่นแหละครับบอกแล้วครับว่าอย่าเร็วเกินไปนะกดไม่ทันนะเมาส์หลุดจอบเลย <laughs> เมาส์หลุดจอบแล้ว โอเค damage 5 ล้าน 5 ล้านนะถ้าติด cri นี่ก็จะแรงหน่อยแต่โดนไม้ตายตรงนั้นนะถือว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ <laughs> เมาส์วืดเลยเมื่อกี้คือเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่าเมาส์แม่งหลุดออก <laughs> หลุดออกจากจอไปแล้ว ติด cri ไหมไม่ cri นะน่าเสียดายถ้าติด cri นี่ก็จะแรงมากกว่านี้หน่อยอยู่มันหลบซะด้วยเบิ้ล3ที6 ล้านนะถ้าโดน3ทีนี่ตายบอกเลย ติด cri หน่อยขอ cri เบิ่มๆ ไม่ cri เลยวะ <laughs> มันไม่เอาอะไรสักอย่างเลยโดนไม่ตายนะไม่เจ็บนะถึงแม้จะแพ้ทางเพราะมีลด damage ด้วยแล้วก็ damage ที่ทะยานออกไปหลังจากยิงไม้ตายด้วยนั่นเอง โอ้ยังจะติด cri ด้วยเหรอแกนี่มันใช้ได้เลยนี่หว่าไอหมอนี่ แหมแม้ว่าพิกโกโลนี่มันแบ่งจริงนะไม้ตายพอเราเห็นไม้ตายนี่เราก็แทบจะหลบได้ทุกอย่างแล้วแหม damage 1.5 ล้านเลยว่ะ damage นี่มันน่าประทับใจสุดเลย โดนสกิลไปแสนนึงโดนแรงกว่าปลาดุกเยอะนะ <laughs> โดนแรงกว่าปลาดุกอีกอะ โอ้ท่านบิลส์ไอท่านบิลส์แหม ไปให้เทนชินฮังโดนสกิดไปเทนชินฮังยังเก่งอยู่เลยเนี่ย <laughs> โอ้ยปลาดุกปลดมา2ทางท่านบิล 55% Dokkan Fest นะท่านบิลส์ สู้พวกรองตู้สมัยใหม่ไม่ได้จริงๆนะสักวัน ECA นะบิลนะบิล ECA มาขอเพชร ECA มาจะเอาเพชรฟรีไม่ใช่อะไร6 ล้าน 6แล้วแม่ถ้าติด cri นี่เบกระตุยแล้วใช่ไหมเพื่อนไม่ใช่โกเลเจนโกสู้โกอยู่ <laughs> เล่นเบนานแล้วลืมไปแล้วว่าโก UI มันมีด่านด้วย7 ล้านนะโอ้โหสุดยอด double ทีนี้ตายยังเขียด ตีบ่อยกว่าคูเหล็กเนี่ยก็ทำให้จบไวมากกว่าด้วยติด cri 2ทีตายเลยฮะบอกแล้วจบไวทีมนี้เล่นสบายนะใครมีตัวประมาณนี้ก็คือ <laughs> จบได้อย่างสบาย มาโดนไม่ตายไหมโดนไม่ตายก็ทนได้อยู่โอ้โดนไม่ตายข้างหลังเอาไปเลยเอาไปเลย17โดนก็ยังไม่เจ็บตอนนี้บอกเลย ชิวๆ ทีมมันชนะทางด้วยไงมันก็เลยเล่นง่ายด้วย เหนื่อยแค่ตอน UI แดงแหละแต่ถ้าอย่างที่บอกนะถ้าคุณเก็บ Dokkan Mode มาในช่วง UI แดงเนี่ยมันก็จะจบได้ไวมากถ้าพลิกมันติด cri ก็จบไวมากเลยเช่นกัน จัดไป5 ล้านนะเบิ้ลทั้ง2ทีนี่ก็ตอดไปเยอะแล้ว อีกสักทีนึงเพื่อนแจมแหลมไปเลยอีกสักทีนี่ติด cri ได้นะเพื่อนนะเบิ้ล3ทีแจมขอแบบ3ทีเพื่อนอัพอะไรมาวะเพื่อน <laughs> ไม่ได้ดูนะว่าตัวเพื่อนอัพอะไรขอแค่แบบยืมเพื่อนไปเป็นพิกแค่นั้นก็แจ่มละโอเคไม่เป็นไร แค่นี้ก็ต่อไปอย่างสบายละ มาปลาดุกอีกล้านหนึ่งล้านแบบกุ้มกลิ่ม <laughs> damage แม่งเบาชิบเป่งเลย แต่ก็โอเคแหละใช้ได้ถือว่ามันเป็นรองตู้นะมันใครเหมือน Dokkan Fest อย่างบิลส์อะ เนี่ยล้านสี่นะเดี๋ยว ECA มา17ก็ตีประมาณ 3-4 ล้านแล้วแรงขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า17ไม่ใช่ตัว damage อยู่แล้วมันเป็นตัวละครสาย support ถือว่า ECA ได้ดีด้วยนะรอ ECA เลยจะหยิบมารีวิวเลยแจ่มๆแหลมๆเลย ถือว่าดีอีกอย่างเลยนะเพราะว่าไอ้หมอนี่นอกจากอยู่ทีมพริกเหลืองได้ไปอยู่ทีมพริกส้มด้วยนะเป็น support ในทีมพริกส้มได้ดีมากๆด้วย <laughs> แจ่มไปเลยพิกโกโล day ชิบหายเลยหลายๆอย่างที่ทำมาทั้งหมดในช่วงนี้ถือได้ว่าเอามาเพื่อพิกโกโลไปหมดเลย แต่ที่บอกนะพริกศึกชิงก็ดีพริกส้มก็แจมไอพริก ECA ตัวนี้ก็คือโอ้โหโคตรดีของมันเดย์อ่ะบิลส์มา Active Skill Build ทำอะไรได้ผมก็จำไม่ได้แล้วด้วย อ่ะเอามึงไปโดนตีตรงนั้นเลยก็แล้วกันนะทำอะไรได้กูก็ไม่รู้กูจำไม่ได้ด้วยเหมือนกัน <laughs> บิลแม่งทำอะไรได้วะ อ่ะไปเก็บแบบเต็มๆตอนนี้พริกเราก็จะขาดเบิ้ลจาก passive ไปนะเพราะว่าเลือดเราต่ำ ก็ไปหวังเบิ้ลจากโพแล้วกัน มาติดคลิปไหมแจมๆโคตรดีโคตรดีติดโพแต่เบาเป็นตดเลยเหมือนกันน่าเสียดาย แม่ยังจะหลบอีกนะ ไปดูแล้วกันนะบิลผมว่าบิลส์โดนแรงเว้ยเพราะว่าบิลมันกาก <laughs> ใครมีตัวอื่นก็แนะนำใส่มาก็ได้นะไม่ต้องใส่บิลหรอกบิลมันภาระจริงๆเหมือนเอามาเปลี่ยนบอลแค่นั้นเองนะแล้วก็ damage ก็ทำไม่ได้ยืนทนก็ทนไม่ค่อยได้แล้วกด active 2 ล้านเลยว่ะ แรงจับใจจริงๆถ้าไปอยู่ในทีมบิลส์เองก็เท่าที่เคยลองก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ได้แรงหนีหาไปกว่านี้เลยไอ้บ้าเอ้ยเทพทำลายล้างบ้าบออะไรกัน ไม่แข็งแกร่งเลยอ่ะนี่ดูตะลุงตัวเขียวนี่โคตรจะเก่งเลย คงต้องรอจริงๆนะ Dokkan Fest เข้าช่วงบิลส์เนี่ยกว่าจะเก่งอีกทีก็โคตรนานเลย ออร่าสวยด้วยนะ เทพทำลายล้างของเราช่างกระจอกจริงเลยนะอ่ะเก็บสีเหลืองมาพลิกตรงนี้ก็จะ boost เลือดมาได้แบบโคตรเยอะไปเลย เอาไปแจมๆ5ลูก ไป โอ้โหดูตีข้างหน้าตีสบายแป๊บเดียวก็จบแล้วเลยตอนนี้สบาย มาพลิกตี2ดอกก็ตายแล้ว <laughs> ถ้าเบิ้ลนะเบิ้ล5.4 ล้านนะได้ support อย่างเบจิต้าเข้าไป ยิงไปเลยลูกพ่อ ตายเลยนะอย่างที่บอกนะว่าทีมนี้แม่งเล่นโคตรสบายสบายกว่าทีมคูลเลอร์ <laughs> ของก็ดีเลยของก็ดีจริงนะสำหรับตะลุง ECA ตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าจบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับ Burst Mode สำหรับคนสบายนะฮะก็เรียกได้ว่าสบายโคตรๆไปเลยใครมีพิกนี่แนะนำเลยว่าหยิบทีมนี้มาเล่นแล้วคุณจะสบายยิ่งกว่าทีมคูลเลอร์ที่ผมทำไปในคลิปที่แล้วอีกนั่นเองนะครับถือว่าสบายโคตรๆไปเลยจบเร็วมากด้วย14นาทีเร็วกว่าทีมคูลเลอร์โคตรๆเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Fighting Legend Goku Burst Mode กับทีม Worthy Level สีเหลืองนั่นเองนะเพื่อนๆใช้แล้วถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็เอามาแชร์กันได้หรือใครมีเทคนิคอะไรอยากจะเอามาแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมกันก็จัดเข้ามาในช่องคอมเมนต์กันได้แบบเบิ่มๆคือลือเลยนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับถ้าใครกดเอาไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ